ยินดีต้อนรับกับช่อง Thitxieng Channel เดี๋ยวมื้อนี้สิมาถามความรู้สึกของน้องชายเพิ่นเนาะน้องชายเพิ่นมาเฮ็ดงานใหม่เนาะประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเดือนหนึ่งเดือนปลายเนาะว่าเพิ่นรู้สึกแนวใดเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะอ่าขอถามความรู้สึกเลย ก่อนอื่นต้องถามก่อนเนาะว่าชื่อแนวใดเนาะน้องชายนี่ชื่อแนวใด
อ่าชื่อแหล่เนาะ
ชื่อแหละเป็น
มาจากบ้าน อืม ดอนเดช เมืองโขง
เมืองโขงอ๋อแต่ก่อนเคยเคยเคยมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่หรือว่าบ่เคย
ลาวลาวใต้ อ่า บ่เคยเลย
เป็นครั้งแรก
แม่น ครั้งแรกที่มาไทย แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตเลย
เป็น
ที่มาเฮ็ดร้านอาหาร
ความความรู้สึกรู้สึกแนวใดหลังมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่รู้สึกแนวใดรู้สึกว่า
อ่า
แตกต่างจากบ้านเราบ่
แตกต่างหลายครับ เพราะว่าบ้านเรามันบ่ได้มีรถมีหยัง
อืม อืม
แล้วก็แตกต่างอีหลี
แล้วมามาเฮ็ดไทมาเฮ็ดงานอยู่นี่นี่หน้าที่รับผิดชอบนี่แม่นอิหยังหน้าที่หลักๆของของน้องเลยนี่แม่นเฮ็ดอิหยัง
อ่า หน้าที่จะมีสองหน้าที่
อ่า
ยามเช้านี่สิเฮ็ดทำความสะอาดเช็ดกระจก เติมของ
อา
อ่า แล้วก็ตอนเพลนี่เสิร์ฟอาหารครับ
อา
แล้วก็รับออเดอร์
เสิร์ฟอาหาร ปกติร้านร้านร้านเปิดจักโมง
ปกตินี่ร้านเปิดแปดโมงหาเก้าโมงแลง
แปดโมงเช้าหาเก้าโมงแลง
แม่น เข้าเวียก
อ๋อแต่ว่าหลักๆนี่แม่นเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
อ๋อแล้วมีมีได้รับออดอกออเดอร์หยังนำบ่
อ่า ก็มีอยู่บางเทื่อ
อ๋อแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าคืออ้ายเนาะเราก็เคยมามากินร้านอาหารครั้งแรกน้องสิแนะนำอิหยังบ่เป็นเป็นเมนูมีหยังเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนี่
แนะนำเป็นพวกอาหารก็เป็นพวกเนื้อปู เนื้อปูสิมีสองเมนู
อืม
มีเนื้อปูผัดพริกเหลืองกับผัดไข่ต้นหอม
มันแตกต่างกันจั่งใดสองเมนู
อ่า มันสิเผ็ดกับบ่เผ็ด
ถ้าเนื้อปูผัดพริกเหลืองนี่มันเผ็ดแม่นบ่
แม่น มันเผ็ด
และสามารถเฮ็ดเผ็ดน้อยได้บ่
ได้ แต่ว่ารสชาติจะหลอก
อืม อ๋อแล้วมีหยังอีกที่เป็น signature ของทางร้าน
อ่า ต้มยำแล้วก็หมึก พวกปลาหมึก ปลา
ต้มยำนี่มีเป็นต้มยำอิหยัง
ต้มยำปลาโสมงาม
ปลาโสมงามปลาโสมงามมันเป็นปลาอิหยังปลาโสมงาม
มันเป็นปลาทะเลน้ำลึก
เป็นปลาทะเล
ตัวใหญ่เนื้อแน่น
อ๋อ
นานนานเข้ามาที
แล้วมีหยังอีกบ่
อ่า แล้วก็เป็นพวกปลาหมึก หมึกโป๊ะ
หมึก
หมึกสอก
หมึกโป๊ะหมึกศอกอืมคือทุกคนมาต้องได้ได้สั่งแม่นบ่นี่อาหารที่น้องเว้ามานี่
แม่นอันนี้ แม่น เป็น signature ของทางร้าน
อ๋อ ແລະປະເພດເຄື່ອງດື່ມນີ້ທາງຮ້ານນີ້ມີເຄື່ອງດື່ມປະເພດໃດ ແດ່
อ่าเครื่องดื่มนี่จะเป็น
ອືມ
พวกกาแฟ
ກາເຟ ກາເຟ
เบียร์ครับ
ມີເປັນເບຍ
แม่น
ແລະນອກຈາກເບຍມີຫຍັງອີກບໍ່
มีน้ำสมุนไพรแล้วก็ผลไม้สกัดเย็น
ສະໝຸນໄພ ຜົນລະໄມ້ສະກັດ ຢາກກິນເຄື່ອງດື່ມປະເພດເບຍນີ້ ເອົາບໍ່ ແຮງ ເອົາທຳມະດາແບບກາງໆ ລົດ
เบียร์ อ่าเบียร์นี่จะมีทั้งเบียร์ลาว
ລົດຊາດ ກາງໆ ບໍ່ເອົາ ແຮງຫຼາຍ
เบียร์ลาวจะเป็นลาวลักกับลาวโกแล้วก็
ອືມ ບໍ່ເບຍລາວອ້າຍບໍ່ ອ້າຍກິນຫຼາຍແລ້ວຢູ່ບ້ານ ຢາກ ເອົາເປັນເບຍ ຄຣາຟເບຍໄທເລີຍ
อ่า เอ่อ เบียร์ไทยนี่สิมีสี่ประเภท
ອືມ
ประเภทที่หนึ่งสิเป็นเป็นเบียร์กระบือวิตเบียร์
ວິດເບຍນີ້ລົດຊາດມັນເປັນແນວໃດຕົວນີ້
วิตเบียร์นี่รสชาติจะหอมซ่าขมปลาย
ຫອມຊາຫອມປາຍເນາະ ອໍ ແລ້ວມີຕົວແຮງກວ່ານີ້ບໍ່
แห้งกว่านี้ก็เป็นพวกเบียร์ ไอ พี เอ
ไอ พี เอ
แม่นเป็นเบียร์คราฟต์ไทยเป็นเบียร์ส้มสายน้ำผึ้ง
ອໍ ແລະ ນອກຈາກເບຍນີ້ມີເປັນຄັອກເທວບໍ່
ว่า มีค็อกเทลค็อกเทล
ຄັອກເທວມີຄັອກເທ ວອີຫຍັງແດ່ ທາງຮ້ານນີ້
พวกอ่ากระเจี๊ยบ
ອືມ
มะตูม
ກະຕູມ
ค็อกเทลมะตูม
ອືມ
แล้วก็ค็อกเทลโกโก้
ແລ້ວ ວາຍ ແລ້ວວາຍເດ ວາຍທາງຮ້ານນີ້ຂາຍເປັນຂວດຫຼືເປັນແກ້ວ
อ่าขายเป็นบางที่ขายเป็นแก้วก็มีขายเป็นขวดก็มี
ອືມ ມີວາຍອີຫຍັງ
ไวน์แดงกับไวน์ขาว
<laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ວາຍແດງກັບວາຍຂາວເນາະ ແລະນອກຈາກເປັນປະເພດເຄື່ອງດື່ມປະເພດອັນນີ້ແລ້ວມີແບບເປັນຂະໜົມຫວານບໍ່ ຫຼັງຈາກກິນອາຫານແລ້ວມີ ຂະໜົມ ຫວານບໍ່
อ่าจะเป็นขนมหวานไทย
ຂະໜົມຫວານມີປົກກະຕິມີຈັກລາຍການຢູ່ທາງ ຮ້ານ
อ่าปกตินี่ก็มีหลายอยู่
ແຕ່ເອົາມື້ນີ້ເລີຍ ມື້ນີ້ມີ ຈັກ ລາຍການມື້
มื้อนี้ก็มีประมาณห้ารายการ
ມີມີ ຫຍັງແດ່
มีกล้วยมันอ่าลอดช่องแล้วก็เฉาก๊วยแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียน
ອໍ ແຕ່ຄົນຄົນສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນສັ່ງນີ້ແມ່ນອີຫຍັງຂະໜົມ ຫວານຫຼັງຈາກ ເພິ່ນກິນອາຫານແລ້ວນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນມັກສັ່ງຫັ້ນນະ
สั่งแม่น กล้วยมันลอดช่อง
ກ້ວຍມັນລອດຊ່ອງບໍ່
แม่นแล้วก็เฉาก๊วย
ອໍ ແລ້ວທຸລຽນເດ ຊິເວົ້າມານີ້ເຂົາບໍ່ມັກກິນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ
อ่าก็ส่วนน้อยก็บ่สู้พวกกล้วยพวกมัน
ອໍ ບໍ່ ອ້າຍເຫັນຢູ່ໜ້າປ້າຍໜ້າຮ້ານນະ ອ້າຍເຂົ້າມາເຫັນຄືວ່າມີໝາກມ່ວງເຂົ້າໜຽວບໍ່ ອັນນັ້ນກໍ ແມ່ນຂະໜົມຫວານບໍ່ ມີບໍ່ໃນຮ້ານ
อ่า มีแต่ว่าบักม่วงช่วงอ่านอกฤดูมันสิหายาก
ອ່າ ມັນເປັນແນວໃດ ລົດຊາດມັນເປັນແນວໃດ ມັນ
อ่ารสชาติมันสิบ่หวานคือบักม่วงยามมันยามฤดูมัน
ອ່າ ແຕ່ວ່າກໍມີ ມີບໍ່ມື້ນີ້ມີບໍ່ຫຼື ບໍ່ມີ
มีมีมื้อนี้มื้อนี้มีข้าวเหนียวมะม่วง
ອໍ ເປັນເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງເນາະ
แม่น
ແລະກາເຟເນາະ ນ້ອງເວົ້າວ່າເລື່ອງກາເຟມີກາເຟເນາະ ນ້ອງ
แม่น
ຢາ ອ້າຍຢາກຮູ້ວ່າກາເຟນີ້ມັນແຕກຕ່າງຈາກບ່ອນອື່ນບໍ່ ກາເຟທາງນອກຢູ່ຮ້ານນ້ອງນີ້ມີ ມີຈັກຂົ້ວ
กาแฟอยู่ร้านสิมีสี่ขวดสอง
ສີ່ຂົ້ວບໍ່
เอ้อ สองขั้ว
อืม มีสองขั้ว มีขั้วอิหยังแหน่
อ่า ขั้วกลางเข้มกับขั้วอ่อน
มันแตกต่างกันอันใดสองขั้ว
ขั้วกลางเข้มมันสิเข้มกว่าขั้วอ่อน
มันมันมีจักเมล็ดเมล็ดกาแฟหั้นนะ
มีขั้ว กาแฟทางร้านมีสี่เมล็ด
อ่า มีเมล็ดอิหยังแหน่มันแตกต่างกันแนวใด
ขั้วกลางเข้มจะมี อ่า แม่จันใต้ ลำปาง แจ้ซ้อน
อืม ตัวนี้มันจะเข้มแม่นบ่
กลาง แม่น ขั้วเข้ม ขั้วอ่อนนี่สิมี อ่า เชียงราย แม่ใจดีกับเอธิโอเปียบุญสูง
อ๋อ แสดงว่าตัวอ่อนๆนี่รสชาติมันบ่หนักปานใดบ่
แม่นแม่น มันสิออกเปรี้ยวๆ เพราะว่ามันจะมียังคงหอมของเมล็ดกาแฟอยู่
อ๋อ
ความเปรี้ยวของเมล็ดกาแฟ
อืม มีกาแฟนมกาแฟดำนำบ่อยู่ร้านหรือว่า
แม่น ทั้งกาแฟนมและกาแฟดำ
กาแฟนมนี่มีกาแฟอิหยังแหน่
กาแฟนมสิมีพวก อ่า อ่า คาปูชิโน่
อืม
ลาเต้
ลาเต้
แม่น มีทั้งร้อนและเย็น
แล้วกาแฟกาแฟดำเดะ
กาแฟดำสิมีอเมริกาโน่ มีทั้งร้อนและเย็น แล้วก็ดับเบิลเอสเปรสโซ่
อืม อืม และเป็นเมนูใดเมนูกาแฟตัวใดที่ว่าคนคนสั่งหลายที่สุดในร้านนี้
อ่า จะเป็น signature ของทางร้าน
Signature
แม่น อันนี้จะเป็นกาแฟใส่นม อ่า มีความหอมหวานสไตล์ไทย
อ๋อ และนอกเหนือจากบ่แม่นกาแฟนี่มีหยังแหน่มีบ่
มี มีพวก อ่า โกโก้
โกโก้
กุลามัสสะ
กุลามัตจะ
กุลาสวามัสสะ
อ๋อ มีชาบ่
มีชา ชาไทย ชาซีลอน
อ๋อ ก็ถือว่าตามน้องเว้ามานี่ก็ถือว่า
แล้วก็ชาเอเกอร์ โอเค
หลากหลายเนาะหลากหลายบ่ว่าจะเป็นอาหาร
แม่นแม่น
เป็นเครื่องดื่ม
อาหารเป็นเครื่องดื่ม มีทุกแบบ
อ่ามีขนมหวาน แต่ว่าลูกค้าปกติก็หลายคุมื้อบ่
อ่า
ร้านนี้
ลูกค้าปกติก็หลายอยู่ แต่ว่า
อ๋อ
บางส่วนก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าสิบ
โอ้ โอเคโอเค
อืม อย่างต่ำ
ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็ถือว่าขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคำคิดเห็นเนาะ ถือว่าได้ความรู้มื้อนี้ได้ความรู้หลากหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นการ เอ่อ บริการการออเดอร์บ่การเชียร์การขายทุกอย่างก็ถือว่าน้องเพิ่นนี่ก็เพิ่นเข้าใจระดับหนึ่งเนาะถือว่ามาเฮ็ดเวียกก็บ่โดนแต่ว่าความรู้แน่นก็ถือว่าขอบใจหลายๆเดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปต่อไปพ้อกันใหม่เนาะขอขอบใจ